ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ30บอกว่าการสำรวจแหล่งถ่านหินใหม่ของพื้นที่บริเวณหนึ่ง พบ ภาพหน้าตัดของชั้นหินแสดงชั้นถ่านหิน A B และวัตถุต้นกำเนิดหิน เป็นดังภาพจากการศึกษาในเบื้องต้นเนี่ยพบว่า ถ่านหิน A B และวัตถุต้นกำเนิดถ่านหิน เกิดจากอินทรียวัตถุ ชนิดเดียวกันภายใต้ สภาพแวดล้อมของการสะสมตัวแบบเดียวกันโดยถ่านหิน A และ B เป็นถ่านหินต่าง ชนิดกันเนาะก็คือ เขาก็ให้รูปมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงเนี้ย คือหน้าดินแล้วก็ค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆตรงนี้คือชั้นลึกสุด แล้วก็จะมีถ่านหิน B อยู่ตรงนี้แล้วก็ถ่านหิน A ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยชั้นที่ลึกที่สุดก็คือชั้นที่อยู่ลงล่างที่สุดตรงนี้ ใช่ไหม ทีนี้ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเราก็มาเช็คช้อยกันก็คือเขาบอกถ่านหิน A เนี่ยมีอายุมากกว่าถ่านหิน B ถ่านหิน A ก็คือตรงนี้ มีอายุมากกว่าถ่านหิน B ก็จริงถูกป่ะเพราะว่า ไอ้วัตถุต้นกำเนิดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เวลามันจะผลิตได้เนี่ยมันก็ค่อยๆทบทับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทับถมลงมาเรื่อยๆใช่ป่ะ ทับถมลงมาเรื่อยๆก็ค่อยๆลงมาลงมาลงมายิ่งอยู่ลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมีอายุมากเท่านั้นเพราะว่า มันใช้เวลานานกว่ามันจะลงมาลึกๆได้เนี่ยเพราะฉะนั้นวัตถุที่มันอยู่ลึกกว่าก็จะมีอายุมากกว่าเพราะฉะนั้นถ่านหิน A อยู่ลึกกว่าถ่านหิน B ก็เลยใช้เวลาทับถมลงมาเนี่ยนานกว่าถ่านหิน B ถ่านหิน A ก็เลยมีอายุมากกว่า ก็ถูกต้องข้อ1ถูกต้อง เขาหาข้อผิดใช่ไหมเขาหาข้อผิด ทีนี้ข้อ2บอก เมื่อเผาไหม้ถ่านหิน B จะให้ค่าความร้อนสูงกว่าถ่านหิน A ตรงเนี้ยผิดเลยต้องให้ต่ำกว่า เพราะว่ายิ่ง ถ่านหินที่อยู่ลึกๆเนี่ย ยิ่งถ่านหินอยู่ลึกเท่าไหร่การอัดแน่นของธาตุคาร์บอน จะแน่นมากขึ้น ยิ่งคาร์บอนอัดแน่นกันมากขึ้นพลังงานก็จะยิ่งสูงขึ้นพลังงานที่ถ่านหินให้เนี่ยจะยิ่งสูงขึ้น เพราะฉะนั้น เราเลยรู้ว่าการที่คาร์บอนอัดแน่นพลังงานที่ให้จะสูง ตามความแน่นของคาร์บอน ถ่านหิน A มีอายุมากกว่าและอยู่ชั้นที่มันลึกกว่าถ่านหิน B ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ่านหิน A เนี่ย มันต้องมีคาร์บอนที่อัดแน่นในตัวมันเยอะกว่าแน่นกว่า ถ่านหิน B มันเลยทำให้ A เนี่ย ให้ความร้อนได้มากกว่า B ใช่ป่ะแต่ข้อนี้เขาบอก B ให้ความร้อนมากกว่า A ผิดเลย ผิดเลยเหตุผลก็คือที่บอกไปเนาะเขียนเลยก็คือ A เนี่ยอยู่ลึกกว่า ทำให้ คาร์บอน อัด แน่นกว่า พอคาร์บอนอัดแน่นกว่ามันก็จะให้พลังงานความร้อนได้เยอะขึ้นได้มากกว่า โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย A ก็เลยต้องมากกว่า B เพราะฉะนั้น A มากกว่า B ก็คือในที่นี้หมายถึงความร้อน โอเค อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2เนาะ แล้วก็มาดูข้อ3ข้อ3บอกว่า A มีสัดส่วนปริมาณคาร์บอนที่เป็นองค์ประกอบมากกว่า วัตถุต้นกำเนิดถ่านหินก็ถูกต้องใช่ป่ะถูกต้องเลย ก็คือ A เนี่ยปริมาณคาร์บอนต้องมีมากกว่าต้นกำเนิดถ่านหินอยู่แล้วเพราะต้นกำเนิดถ่านหินเนี่ยมันอยู่ชั้นนี้ชั้นบนสุดเลย คาร์บอนมันก็อัดแน่นกันไม่แน่นมากใช่ป่ะคาร์บอนมันก็จะอยู่กันอย่างหลวมๆมันไม่ค่อยอัดแน่นเท่าไหร่พอมันลงมาลึกๆแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งโดนกดทับกดทับจนมันอัดแน่นกันมากตรงที่ชั้นท้ายๆเนี่ย A ก็เลยมีคาร์บอนเยอะสุดเพราะว่ามันอัดกันแน่นใช่ไหมข้อนี้ก็เลยถูก แล้วก็เขาบอกว่า B เนี่ยเกิดภายใต้สภาวะความร้อนและความดันมากกว่าและยาวนานมากกว่าวัตถุ ต้นกำเนิดถ่านหิน ก็ถูกอีกใช่ป่ะเพราะว่า B เนี่ยอยู่ชั้นที่มันลึกกว่ามันก็ต้องเกิดภายใต้สภาวะความร้อนและก็ความดันที่มากกว่าเพราะว่ามันอยู่ชั้นลึกกว่าแล้วก็ยาวนานกว่าวัตถุต้นกำเนิดด้วยเพราะมันลึกกว่านั่นเองข้อนี้ก็ถูก ถ้าน้องดูจากรูปเนี่ย B เนี่ยมันอยู่ลึกกว่า วัตถุต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเจอความดันที่มากกว่า B ต้องเจอความดันความร้อนที่มากกว่า วัตถุต้นกำเนิดหินที่มันอยู่ผิวดินเองเนาะ B แล้ว B ก็จะ ยาวนานกว่าด้วยเพราะว่า B อยู่ลึกกว่าก็ต้องยาวนานกว่า เนาะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่2อ่ะสรุปก็คือน้องต้องรู้ concept ว่า เวลาถ่านหินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องเกิดจากการทับถม เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วพอมันทับถมไปเรื่อยๆคาร์บอนมันจะอัดแน่นตามความลึกยิ่งลึกมากคาร์บอนก็จะยิ่งอัดแน่นเยอะยิ่งคาร์บอนมากเท่าไหร่เนี่ยถ่านหินก็จะให้ความร้อนที่เยอะขึ้นมากตามจำนวนคาร์บอนที่อัดแน่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งลึกยิ่งดียิ่งลึกยิ่งอัดแน่นยิ่งลึกยิ่งดีแล้วก็ยิ่งลึกยิ่งมีความดันเยอะ ก็คือถ่านหิน A เนี่ยจะมีความดันเยอะมากแล้วก็ อัดแน่นคาร์บอนไว้ในตัวเนี่ยเยอะที่สุดโอเค ข้อนี้ก็ประมาณนี้
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool